เมื่อ Line Official เป็นมากกว่าช่องทางการสื่อสารหรือการทำการตลาดสำหรับผู้ให้บริการที่คิดค้นวิธีการให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้น เป็นยังไงมาดูกัน สวัสดีค่ะ Mac Up Studio นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแอป Line Official นะคะ จากที่ Line Ad นะคะ บังคับให้เราได้เปลี่ยนมาใช้เป็น Line Official นะคะ ก็ได้มีการพัฒนามากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าการใช้ในช่วงแรกๆนะคะ ก็จะมีติดขัดขลุกขลักไปบ้าง แต่ตอนนี้นะคะ ผู้ให้บริการหลายท่านนะคะ ตอนนี้ที่เห็นแล้วคือ 2 เจ้านะคะ ที่กำลังพัฒนาให้ Line Official เนี่ยเป็นมากกว่าช่องทางทำการตลาดคือการส่งข้อความ broadcast นะคะ แล้วก็เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสาร ตอนนี้นะคะเทรนด์ซูเปอร์แอปที่มาได้สักพักแล้วเนี่ย Line Official ก็ไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับผู้ให้บริการที่เราจะนำมาเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือ 1 Thailand Post ค่ะ ก็คือสามารถเช็คสถานะ EMS แล้วก็เช็คจุดให้บริการ และที่เจ๋งไม่กว่านั้นนะคะ ตอนนี้ที่เพิ่งเจอล่าสุดเลยคือ การประปาส่วนภูมิภาคนะคะสำหรับท่านที่ใช้บริการการจ่ายค่าน้ำนะคะ ที่เราใช้กันปกติก็คือแอปธนาคารจะมีปัญหาในการใช้งานของแอปการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ก็คือมันจะจ่ายไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาทำ Line Official ขึ้นมาแล้วค่ะ คือเราสามารถจ่ายค่าน้ำผ่าน Line Official ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเช็คการงดจ่ายน้ำหรือแจ้งเหตุจุดประปาแตกรั่วหรืออะไรได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับการใช้งานนะคะ เราก็เข้าไปใน Line ของเราเลย แอปแรกที่เราจะแนะนำนะคะ ก็เป็นแอป Thailand Post ค่ะ หรือที่เราส่ง EMS ไปรษณีย์กันนะคะ บริการแรกนะคะจะเป็นติดตามพัสดุนะคะ บริการต่างๆของทาง Thailand Post นะคะ ที่ตั้งและความช่วยเหลือนะคะ สร้างใบจ่าหน้าได้ด้วย อันนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แบบช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะสำหรับการติดตามพัสดุเรากดเข้าไป เราพิมพ์มันจะขึ้นว่าติดตามพัสดุนะคะ เขาจะใส่ tracking number เราก็พิมพ์ tracking number ลงไปนะคะ มันจะขึ้นสถานะมาบอกเลยค่ะว่าพัสดุตัวนี้นำจ่ายแล้ว หรือกำลังนำจ่ายเมื่อไหร่อัปเดตกี่โมงนะคะ คือตัวนี้มันสะดวกกว่าการที่เราต้องไปเข้าเว็บ แล้วก็เพื่อจะเช็คเลขพัสดุมากๆเลย ในอันต่อไปนะคะ นี่อันเนี้ยตัวช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้ดีมาก สร้างใบจ่าหน้า เราสามารถใส่ชื่อนามสกุลผู้รับนี่ชื่อนามสกุลผู้ส่งเราใส่ไปแล้วนะคะ มันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเลย ชื่อนามสกุลผู้รับสมมติเราส่งหาตัวเอง ไม่รู้จะนึกชื่อใคร พอพิมพ์เสร็จนะคะ กดบันทึกและสร้างใบจ่าหน้า ให้เลือกขนาดได้เราเอา A4 ยืนยัน กำลังดำเนินการสร้างใบจ่าหน้านะคะ นี่ กลับไป จะขึ้นให้ดาวน์โหลดใบจ่าหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยค่ะปริ้นออกมาได้เลย พร้อม QR code นะคะ แล้วก็บาร์โค้ดรหัสติดตามพัสดุนะคะ มีพร้อมเลยเราสามารถปริ้นใบนี้เพื่อแปะได้เลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะ แอปต่อไปที่เราจะมาดูเป็นของการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะมีปัญหามากเพราะว่าเราจ่ายผ่านแอปไม่ได้นะคะ สามารถตรวจสอบค่าน้ำประปา ขอบาร์โค้ดเพื่อไปชำระก็ได้นะคะ หรือจะชำระผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิตก็ได้เช่นกัน ตรวจสอบข้อมูลการหยุดจ่ายน้ำนะคะ แจ้งท่อประปาแตกรั่วก็ได้ หรือสอบถามข้อมูลการให้บริการจากเจ้าหน้าที่ก็ได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า Line Official เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ช่องทางการสื่อสารหรือว่าช่องทางการตลาดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ตรวจสอบค่าน้ำ อันนี้คือเราได้ทำการสมัครไปแล้ว มันจะแสดงเลยนะคะว่าประวัติการใช้น้ำแต่ละเดือนค่าน้ำเท่าไหร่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 บ้าง ไม่มีค่าน้ำค้างชำระ แสดงได้หมดทุกอย่างเลย ถ้าเรายังไม่จ่ายนะคะ มันสามารถกดจ่ายได้เลยด้วยแหละ มันสะดวกมากค่ะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ จะไปจ่ายแล้วก็อันนี้จะค่อนข้างชัวร์เพราะคือเสร็จปุ๊บมีสลิปมีอะไรให้เราเรียบร้อยเลย สำหรับ Line Official นะคะ มันไม่ใช่แค่ช่องทางการติดต่อ หรือว่าการทำโฆษณาแบบบอร์ดแคสต์อีกต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะพัฒนาไปถึงขนาดไหนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ตอนนี้ที่ทางเราได้เจอเนี่ยก็คือจะมี 2 ผู้ให้บริการ เพื่อนๆถ้าพบเจอผู้ให้บริการท่านอื่นๆนะคะ ที่ทำเป็นลักษณะประมาณนี้อยากให้นำมาแชร์กันเพราะว่ามันช่วยให้ชีวิตเราสะดวกมากขึ้นเยอะเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ